ต่อไปก็เป็นกระทู้ถามที่ สามจุดหนึ่งจุดสอง นะครับ โครงการสะพานเศรษฐกิจเชื่อมฝั่งทะเลอันดามันและอ่าวไทย ที่เราเรียกกันว่าแลนด์บริดจ์ ของท่านสุรเดชจิรัฐิเจริญนะครับเป็นผู้ตั้งถาม ถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับท่านศักดิ์สยามชิดชอบ เป็นผู้มาตอบชี้แจงกระทู้ถามต่อที่ประชุมครับ เชิญท่าน สุรเดช ตั้งกระทู้ถามได้ครับ
ครับเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ กับผมนายสุรเดช จิรัฐิติเจริญสมาชิกวุฒิสภา นะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณ ท่านศักดิ์สยามชิดชอบท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมที่ได้ให้เกียรติมาตอบกระทู้ถาม ของผมในวันนี้นะครับอย่างที่ทราบกันอยู่แล้วว่า สมาชิกวุฒิสภานอกเหนือจากการพิจารณากฎหมายแล้วก็คือการควบคุมการบริหารราชการแผ่นดิน ซึ่ง โครงการต่างๆนะครับซึ่งทางกระทรวงคมนาคมได้ดำริมานะครับผมเองก็เป็นกรรมาธิการคมนาคมก็สนใจติดตาม จึงจะตั้งกระทู้ถามท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมดังนี้นะครับ ก็ตามที่กระทรวงคมนาคมมีโครงการศึกษาความเหมาะสม ออกแบบเบื้องต้น ประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมและวิเคราะห์รูปแบบ โมเดลการพัฒนาการลงทุน โครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมขนส่ง เพื่อ พัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้เชื่อมโยงการขนส่งระหว่างอ่าวไทยและทะเลอันดามันหรือที่เรียกสั้นๆว่าแลนด์บริดจ์ จากจังหวัดชุมพรไปยังจังหวัดระนอง เพื่อยกระดับ ท่าเรือสินค้าและดำเนินการตามแผนการขับเคลื่อนการพัฒนาพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้อย่างยั่งยืน เช่น ท่าเรือ รถไฟ ท่อและทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง เพื่อให้ประเทศไทยเป็นทางผ่านในการขนส่งสินค้า ในการที่จะดึงดูดให้มีการขนส่งสินค้าในโครงการแลนด์บริดจ์ เพื่อ ลด ระยะทางทดแทนการเดินเรือขนส่งสินค้าผ่านช่องแคบมะละกาไปยังท่าเรือปีนังและท่าเรือสิงคโปร์เป็นต้น จึงเรียนถาม ดังนี้นะครับหนึ่ง ปัจจุบัน นะครับมีสินค้าที่ผ่านท่าเรือนองประเภทใดบ้างจำนวนเท่าไหร่ต่อปี สอง ปัจจุบันมีสินค้าที่ขนถ่าย เข้าออกท่าเรือแหลมฉบังจำนวนเท่าไหร่ต่อปี สาม ปัจจุบันมีสินค้าที่ผ่าน ช่องแคบมะละกาจำนวนเท่าไหร่ต่อปี สี่ รัฐบาลมีเป้าหมายโครงการสะพานเศรษฐกิจแลนด์บริดจ์นี้ เพื่อการส่งเสริมการขนส่งสินค้าในประเทศระหว่างฝั่งอ่าวไทยกับอันดามัน หรือ เพื่อจูงใจให้สายเรือต่างๆมาใช้บริการโครงการสะพานเศรษฐกิจแลนด์บริดจ์นี้ทดแทนการ เดินเรือผ่านช่องแคบมาลากาหรือไม่อย่างไร ห้า รูปแบบการพัฒนาการลงทุน โครงการสะพานเศรษฐกิจมีรูปแบบการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานอย่างไรบ้าง ใช้งบประมาณการลงทุนประมาณเท่าไหร่ และแหล่งเงินทุนมาจากใด หก วิเคราะห์การขนส่งสินค้าด้านต่างๆทั้ง ระยะทาง เวลา ค่าใช้จ่าย ความสะดวก ปริมาณตู้สินค้า จำนวนผู้ใช้บริการสายเรือ และการนำเข้า การส่งออก และอื่นๆเปรียบเทียบ การขนส่งผ่านโครงการสะพานเศรษฐกิจเชื่อมฝั่งอันดามันอ่าวไทยแลนด์บริดจ์นี้ เปรียบเทียบกับการขนส่งผ่านช่องแคบมาลากาไปยังท่าเรือสิงคโปร์และปีนัง มีจุดอ่อน จุดแข็งอย่างไรนะครับทั้งสองช่องทางนี้ และ ข้อเจ็ด โครงการสะพานเศรษฐกิจเชื่อมฝั่งอันดามันและอ่าวไทยแลนด์บริดจ์ ที่ผ่านมาประเทศไทยก็มีหลายโครงการอย่างเช่นโครงการกระบี่ขนอม โครงการปากบาลาสงขลาหรือแม้ทั้งโครงการทวายแหลมฉบัง ซึ่ง ทั้งสามโครงการนี้มีรูปแบบอย่างไร ปัญหาอุปสรรคที่ไม่ได้ดำเนินการ มีอย่างไรบ้าง และได้นำกรณีศึกษาโครงการดังกล่าวมาประกอบการพิจารณาโครงการนี้หรือไม่ ถ้ามีการศึกษา เป็นอย่างไรครับก็ขอขอบคุณ ท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับที่ให้เกียรติ มาตอบกระทู้ ในวันนี้ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมท่านได้ ขออนุญาตให้ฉาย PowerPoint เพื่อประกอบการตอบกระทู้ถามนะครับผมอนุญาตตามข้อบังคับข้อห้าสิบห้า เรียนเชิญท่านรัฐมนตรี ตอบกระทู้ถามได้ครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภา กับผมนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ขออนุญาตตอบ กระทู้ถามเรื่องโครงการ สะพานเศรษฐกิจเชื่อมฝั่งทะเลอันดามันและอ่าวไทย ของ ท่านสมาชิกวุฒิสภาสุรเดชธีรัตติเจริญขออนุญาตที่ต้องเอ่ยนามท่านนะครับ ในประเด็นด้านต่างๆดังต่อไปนี้ครับ คำถามที่หนึ่งนะครับปัจจุบันมีสินค้าที่ขนถ่าย ผ่านท่าเรือระนองประเภทใดบ้างจำนวนเท่าใดต่อปีนะครับ ผมขออนุญาตกลับเรียนอย่างนี้ครับว่าสินค้าที่มีการส่งออก จากประเทศไทยกับประเทศในกลุ่มบิมสเต็กนะครับก็คือประเทศ บังคลาเทศศรีลังกาอินเดีย เมียนมาเนปาลและภูฏาน จะใช้การดำเนินการผ่านท่าเรือระนอง ซึ่งก็จะมีสินค้านะครับประกอบด้วยปูนซีเมนต์ น้ำมันเชื้อเพลิง อุปกรณ์ขุดเจาะปิโตรเลียมนะครับขาไป ส่วนสินค้านำเข้านะครับก็จะมีสัตว์น้ำนะครับประเภทปลาแช่เย็น ถ่านไม้และอุปกรณ์ขุดเจาะปิโตรเลียมขากลับครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ท่าเรือระนองนะครับมีจำนวนเรือผ่านเข้าออกรวมจำนวนเพียงสองร้อยสี่สิบแปดเที่ยว มีปริมาณสินค้าขาเข้าขาออก ผ่านท่าเรือระนองประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันหกร้อยแปดสิบหก ตันนะครับ เป็นจำนวนตู้สินค้าผ่านท่าเรือระนองประมาณ สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ตู้ ซึ่งนะครับจากตัวเลขดังกล่าวจะเห็นว่ามีสัดส่วนค่อนข้างน้อยมากนะครับเมื่อเทียบกับ ปริมาณที่มีการดำเนินการที่ท่าเรือแหลมฉบัง ซึ่งก็เนื่องมาจากข้อจำกัดทางด้านกายภาพ และรูปแบบการดำเนินธุรกิจของท่าเรือระนองในปัจจุบัน แต่ปริมาณความต้องการในการส่งออกและนำเข้าสินค้าไปทางด้าน ภาคตะวันตกของประเทศไทยยังมีเป็นจำนวนมากครับ สำหรับคำถามที่สองครับ ปัจจุบันมีสินค้าที่ขนถ่าย ผ่านเข้าออกท่าเรือแหลมฉบังจำนวนเท่าใดต่อปี ผมขออนุญาตกลับเรียนข้อมูลอย่างนี้ครับว่า ปัจจุบันประเทศไทยมีการนำเข้าและส่งออกสินค้าส่วนใหญ่ ผ่านท่าเรือแหลมฉบัง จากข้อมูลของการท่าเรือแห่งประเทศไทยนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีเรือเข้าและออกท่าเรือแหลมฉบังจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่สิบเอ็ด เที่ยวครับ มีปริมาณสินค้านำเข้าและส่งออก ผ่านท่าเรือแหลมฉบัง ประมาณ เก้าสิบจุดสี่ ล้านตัน นะครับเป็นจำนวนตู้คอนเทนเนอร์ผ่านเข้าออกประมาณ แปดจุดสี่ ล้านตู้ครับ สำหรับคำถามข้อที่สามนะครับปัจจุบันมีสินค้า ที่แล่นผ่านช่องแคบมะละกาจำนวนเท่าใดต่อปี ผมขออนุญาตเรียนข้อมูลอย่างนี้ครับว่าปัจจุบันการส่งขนส่งสินค้าทางทะเลของโลก ที่มีเป้าหมายอยู่ในกลุ่มประเทศในกลุ่มตะวันออกกลาง กลุ่มประเทศทวีปแอฟริกา กลุ่มประเทศในทวีปยุโรป และกลุ่มประเทศในมหาสมุทรอินเดียที่เชื่อมกับ กลุ่มประเทศในมหาสมุทรแปซิฟิกเช่นประเทศญี่ปุ่นเกาหลีใต้ จีนที่เป็นแหล่งสินค้าหลักสำหรับสินค้าอุปโภคบริโภคของโลก จำเป็นต้องอาศัยนะครับเส้นทางเดินเรือผ่านช่องแคบมะละกา เนื่องจากเป็นเส้นทางการเดินทางและขนส่งที่สั้นที่สุดทางน้ำ และเนื่องจากแนวโน้มของปริมาณการขนส่งทางทะเลมีมากขึ้นทุกปี โดยเฉพาะที่ช่องแคบมะละกานะครับปัจจุบัน จากข้อมูลมีปริมาณเรือวิ่งผ่านช่องแคบมะละกาอยู่ประมาณ แปดหมื่นห้าพัน ลำต่อปี และมีปริมาณการขนส่งตู้สินค้าผ่านช่องแคบมะละกาอยู่ที่จำนวน หกสิบแปดจุดเก้า ล้านตู้ต่อปี ในอีกสิบปีข้างหน้าครับ จากสมมติฐานการเพิ่มถ้าใช้อัตรา สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ปริมาณเรือที่คาดว่าจะวิ่งผ่านทางช่องแคบมะละกา จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน ลำต่อปี และปริมาณตู้สินค้าจะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ ล้านตู้คอนเทนเนอร์ต่อปี ซึ่งขีดความสามารถในการรองรับของช่องแคบ มะละกาจากการประเมินของ Maritime Institute of Malaysia นะครับจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน ลำต่อปี ซึ่งจะทำให้ช่องแคบมะละกา มีความสามารถในการรองรับเรือสินค้าไม่เพียงพอ จะเกิดปัญหาการติดขัดนะครับส่งผลให้การขนส่งสินค้าทางทะเลของโลกที่ผ่านช่องแคบมะละกาจะมีความล่าช้าเป็นอย่างมาก ทั้งนี้นะครับยังไม่รวมปัญหาในเรื่อง โจรสลัดในพื้นที่ ช่องแคบดังกล่าวนะครับซึ่งมีข่าวอยู่เป็นระยะ สำหรับคำถามที่สี่นะครับ รัฐบาลนะครับมีเป้าหมายโครงการ สะพานเศรษฐกิจแลนบริดจ์เพื่อการส่งเสริมการขนส่งสินค้าในประเทศ ระหว่างฝั่งอ่าวไทยกับฝั่งทะเลอันดามัน หรือเพื่อจูงใจให้สายการเดินเรือต่างๆมาใช้บริการโครงการสะพานเศรษฐกิจ ทดแทนการเดินเรือแล่นผ่านสะพานช่องแคบมะละกาหรือไม่อย่างไร ผมขออนุญาตกราบเรียนนะครับผ่านท่านประธานวุฒิสภาไปยังท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับขออนุญาตต้องเอ่ยนามท่านนะครับ คือท่านสุรเดช จิรัตติเจริญนะครับ จากประเด็นปัญหานะครับที่ได้กราบเรียนไปว่าช่องแคบมะละกานะครับจะเกิด มีข้อจำกัดในอีกสิบปีข้างหน้านะครับประกอบกับข้อได้เปรียบในสถานที่ตั้งของประเทศไทย นะครับซึ่งรัฐบาลโดยการนำของพระท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ ได้มองเห็นโอกาสในการพัฒนาในเรื่อง เกี่ยวกับแลนบริดจ์นี้นะครับ ซึ่งจากข้อได้เปรียบเนี่ยผมขออนุญาตเรียนนะครับว่าเรามีข้อได้เปรียบอยู่หลายประการด้วยกัน ประการที่หนึ่งนะครับก็คือความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ จากตำแหน่งทางภูมิศาสตร์ของประเทศไทยนะครับเนื่องจากประเทศไทย เป็นจุดศูนย์กลางของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ประเด็นที่สองก็คือความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์จากตำแหน่งที่ตั้งโครงการ โดยโครงการนั้นจะตั้งอยู่ระหว่างเส้นทางการขนส่งระหว่างมหาสมุทรแปซิฟิกและมหาสมุทรอินเดีย ประการที่สามก็คือความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์จากการขนส่งสินค้าและน้ำมันในภูมิภาค ซึ่งเส้นทางเดินเรือน้ำมันนะครับจากกลุ่มประเทศผู้ผลิตน้ำมัน ในกลุ่มตะวันออกกลาง ซึ่งมีที่ตั้งอยู่ทางด้านทิศตะวันตกนะครับของประเทศไทย ไปยังกลุ่มประเทศผู้บริโภคหลักในเอเชียตะวันออกนะครับเช่นประเทศจีน เกาหลี ญี่ปุ่นนะครับก็จะต้องผ่านทางเส้นนี้นะครับขณะเดียวกันเมื่อสินค้าต่างๆผลิตนะครับจากประเทศผู้ผลิตสินค้าอุปโภคบริโภคหลักของโลก นะครับในเอเชียตะวันออกนะครับก็คือจีนเกาหลีญี่ปุ่นฮ่องกง ก็จำเป็นต้องขนส่งสินค้านะครับไปในกลุ่มประเทศแอฟริกากลุ่มประเทศในทวีปยุโรป และกลุ่มประเทศในมหาสมุทรอินเดีย ซึ่งมีที่ตั้งอยู่ด้านทิศตะวันตกของประเทศไทย ก็จำเป็นต้องย้อนกลับมาทางเส้นนี้เช่นเดียวกันนะครับ การดำเนินการอย่างนี้นะครับแลนด์บริดจ์ก็จะมีวัตถุประสงค์เพื่อตอบโจทย์ ปัญหานะครับการจราจรทางน้ำซึ่งต้องผ่านช่องแคบมะละกา ซึ่งจะมีปัญหาความคับคั่งในอนาคต และนำมาซึ่งกิจกรรมที่จะก่อให้เกิดผลประโยชน์มหาศาลแก่ประเทศไทย ในการพัฒนาอุตสาหกรรมใหม่ๆนะครับหรือกิจกรรมสนับสนุนต่างๆของธุรกิจการค้า ที่จะตามมาในพื้นที่โดยรอบโครงการดังกล่าวนะครับซึ่งจะเกิดขึ้นในประเทศไทย นอกจากนี้นะครับโครงการ แลนด์บริดจ์ จะช่วยนะครับในการที่จะรองรับสนับสนุนการพัฒนาพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้นะครับหรือที่เรียกว่า Southern Economic Corridor นะครับ เอส อี ซี และสำคัญที่สุดก็จะมาเป็นตัวที่สามารถที่จะส่งเสริมให้ พื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออก Eastern Economic Corridor นี่นะครับ อี อี ซี ซึ่งพระท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ดำเนินการไว้ ซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จในประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สามารถที่จะได้รับการเติมเต็มและมีศักยภาพมากขึ้นนะครับ สำหรับคำถามที่ห้าครับ รูปแบบการพัฒนาโครงการสะพานเศรษฐกิจ มีรูปแบบการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานอย่างไรบ้างใช้งบประมาณการลงทุนประมาณเท่าใด และแหล่งเงินทุนมาจากที่ใด ผมขออนุญาตกราบเรียนข้อมูลนี้ครับว่าก่อนอื่นนะครับก็คงต้องทำความเข้าใจกันครับว่า ความสำเร็จของโครงการนี้จะอยู่ที่การบริหารจัดการให้โครงการนี้ สามารถดึงดูดปริมาณการขนส่งสินค้าจากช่องแคบมะละกามาสู่โครงการแลนด์บริดจ์ของประเทศไทยเนี่ยจะต้องมีปัจจัยประกอบกันนะครับหนึ่งในนั้นคือการ วางคอนเซปต์การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ให้สามารถลดระยะเวลาและการขนส่งสินค้า โดยไม่เพิ่มค่าใช้จ่ายในการยกขนนะครับที่เรียกว่า handling นะครับ ดังนั้นนะครับรูปแบบ โครงการสะพานเศรษฐกิจเชื่อมทะเลฝั่งอันดามัน และฝั่งอ่าวไทย จะต้องประกอบด้วยแพ็กเกจนะครับของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่ประกอบไปด้วยนะครับหนึ่งนะครับการพัฒนาท่าเรือน้ำลึกในทั้งสองฝั่ง คือฝั่งอันดามันนะครับซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นพื้นที่จังหวัดระนองนะครับและฝั่งอ่าวไทยก็คาดว่าจะอยู่ในพื้นที่จังหวัดชุมพร ซึ่งท่าเรือทั้งสองแห่งจะเป็นท่าเรือน้ำลึกระดับน้ำลึกไม่น้อยกว่า สิบห้า เมตรนะครับและจะต้องใช้ระบบอัตโนมัติ automation นะครับ smart port เพื่อไม่เพิ่มค่าใช้จ่ายในการยกขน ประการที่สองนะครับก็จะต้องพัฒนาระบบคมนาคม เพื่อเชื่อมท่าเรือน้ำลึกในทั้งสองฝั่งทะเลดังกล่าว โดยนะครับจะต้องเป็นรูปแบบของถนนในรูปแบบมอเตอร์เวย์ และรถไฟทางคู่นะครับอยู่ใน corridor เดียวกันนะครับตาม concept ของ เอ็ม อาร์ แมป นะครับซึ่งกระทรวงคมนาคมได้ดำเนินการเรื่องนี้อยู่นะครับ นอกจากนี้นะครับทางสนข.ได้ศึกษาความเป็นไปได้ ในการขนส่งน้ำมันผ่านทางท่อใน corridor เดียวกันนี้ด้วยครับ สำหรับกรอบทิศทางการลงทุนแลนด์บริดจ์นี้นะครับ เราคงจะต้องมองว่าโครงการนี้ไม่ใช่แค่การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานแต่เพียงเดียว เพราะปัจจัยความสำเร็จตามที่กล่าวมาแล้วนั้นขึ้นอยู่กับรูปแบบการดำเนินธุรกิจที่เรียกว่า Business Model นะครับในการบริหารแลนด์บริดจ์ ดังนั้นนะครับรัฐบาลโดยการนำของพระท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา จะไม่มีการลงทุนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ด้วยเงินงบประมาณแผ่นดินหรือเงินภาษีของพี่น้องประชาชน แต่จะทำการศึกษาเชิง concept ของธุรกิจนะครับและการออกแบบในกรอบที่เรียกว่า Definitive Design ให้มีข้อมูลเพียงพอก่อนที่จะออกเชิญชวนโรดโชว์ให้กลุ่มนักธุรกิจและนักลงทุนผู้ประกอบการด้านโลจิสติกส์นะครับทั้งในและต่างประเทศระดับโลกนะครับให้เห็นถึงโอกาสในการที่จะสามารถลดค่าใช้จ่ายไม่ว่าจะเป็นเรื่องเวลาในการขนส่งสินค้าและน้ำมัน ผ่านโครงการแลนด์บริดจ์นะครับเพื่อเชิญชวนนะครับให้ผู้ลงทุน ทั้งการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและการพัฒนาธุรกิจการขนส่งโลจิสติกส์ของโครงการแลนด์บริดจ์ ซึ่งขณะนี้นะครับสข.นะครับได้รวม การพัฒนาอุตสาหกรรมในพื้นที่หลังท่าเรือด้านโลจิสติกส์ และอุตสาหกรรมต่อเนื่องด้านต่างๆนะครับเช่น การซ่อมและบำรุงรักษาเรือ การเติมน้ำมันเรือ การผลิตอาหารส่งบนเรือการท่องเที่ยวนะครับรวมไปถึงศึกษาวางรูปแบบการพัฒนาเชิงธุรกิจเช่น นะครับศูนย์กลางการบริการธุรกิจศูนย์กลางการค้าและศูนย์กลางทางการเงิน ซึ่งจะดึงดูดนักลงทุนและนักธุรกิจ รวมถึงสายเดินเรือต่างๆนะครับทั้งชาวไทยและต่างชาติมาประกอบกิจการในประเทศไทย โดยรูปแบบการลงทุนของโครงการนี้นะครับจะเป็นโครงการในลักษณะที่เรียกว่าร่วมลงทุนระหว่างภาครัฐและเอกชนนะครับ Public Private Partnership นะครับหรือที่เรียกว่า พี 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 ซึ่งจะเปิดโอกาสให้ทั้งนักลงทุนไทย และนักลงทุนต่างชาติเข้ามาร่วมกันพัฒนาโครงการนะครับสำหรับเงินวงลงทุนนะครับประมาณการเบื้องต้นเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก สองแสน ล้านบาทนะครับ ความก้าวหน้าในปัจจุบันนี้นะครับโครงการแลนด์บริดจ์ อยู่ในระหว่างการศึกษาและออกแบบ ซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จในกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีหน้าครับและจะเร่งดำเนินการในส่วนของการอนุมัติโครงการและจัดเตรียมเอกสารเชิญชวน Request for Proposal นะครับ อาร์ เอฟ พี ในรูปแบบการประกวดราคา ควบคู่ไปกับการประชาสัมพันธ์โครงการและเชิญชวนนักลงทุนในลักษณะของโรดโชว์ในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับคาดว่าจะสามารถเริ่มการประกวดราคาได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ สำหรับคำถามที่หกครับ การวิเคราะห์การขนส่งสินค้าด้านต่างๆทั้งด้านระยะทาง เวลาค่าใช้จ่าย ความสะดวกปริมาณตู้สินค้าจำนวนผู้ใช้บริการสายเรือและการนำเข้าการส่งออกและอื่นๆเปรียบเทียบกับการขนส่ง ผ่านโครงการสะพานเศรษฐกิจเชื่อมทะเลอันดามันและอ่าวไทยแลนด์บริดจ์กับการขนส่งผ่านช่องแคบมะละกา ไปยังท่าเรือสิงคโปร์และปีนัง จุดจุดแข็งทั้งสองอย่างนี้จะเป็นอย่างไรนะครับต้องเรียนว่าจากการศึกษาเบื้องต้นนะครับ ประมาณการตู้สินค้าที่จะผ่านโครงการแลนด์บริดจ์ ชุมพรระนองนะครับ คาดว่าจะมีประมาณ ยี่สิบจุดสามหก ล้านตู้ต่อปีที่ท่าเรือระนองนะครับและจะผ่านท่าเรือชุมพรเนี่ยประมาณ สิบเก้าจุดสี่เจ็ด ล้านตู้ต่อปี ซึ่งจากผลการศึกษาพบว่าหากเปรียบเทียบการขนส่งผ่านเส้นทางแลนด์บริดจ์นะครับในประเทศไทยเมื่อเทียบกับการขนส่งผ่านช่องแคบมะละกา ผ่านท่าเรือสิงคโปร์ เราจะสามารถลดค่าระวางเรือได้ประมาณ สี่ร้อย เหรียญสหรัฐต่อตู้นะครับและสามารถขนส่งนะครับสินค้าได้เร็วขึ้นกว่าเดิมถึง สี่ วันนะครับจากระยะทางที่สั้นลงประมาณ สาม วันนะครับและจากระยะเวลาการรอเปลี่ยนถ่ายลำเรือที่ลดลงประมาณ หนึ่ง วัน สำหรับคำถามสุดท้ายนะครับคือคำถามที่เจ็ดนะครับ โครงการสะพานเศรษฐกิจเชื่อมฝั่งทะเลอันดามันและทะเลอ่าวไทยแลนด์บริดจ์ ที่ผ่านมานะครับก็เคยมีการดำรินะครับในเรื่องของโครงการกระบี่ขนอมโครงการปากบาราสงขลาโครงการทวายแหลมฉบัง ทั้งสามโครงการรูปแบบเป็นอย่างไรนะครับปัญหาอุปสรรคที่ไม่ได้ดำเนินการต่อ มีอะไรบ้างนะครับและได้นำการศึกษานี้ มาประกอบการพิจารณาโครงการนี้หรือไม่นะครับถ้ามีการศึกษาผลการศึกษาเป็นอย่างไร ขออนุญาตกราบเรียนอย่างนี้ครับว่าจากประสบการณ์นะครับที่มีการดำเนินการในโครงการที่ได้กล่าวถึงทั้ง สามสี่ โครงการนั้นต้องเรียนว่าส่วนใหญ่นะครับปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย เกิดจาก การมองโครงการเป็นลักษณะของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเป็นหลักนะครับ ไม่ได้มุ่งที่จะอาศัยเงินลงทุนนะครับโดยมุ่งนะครับที่จะอาศัยเงินลงทุนจากงบประมาณแผ่นดินเพียงอย่างเดียวนะครับทำให้องค์ประกอบต่างๆของโครงการเกิดขึ้นและเสร็จไม่พร้อมกัน บางองค์ประกอบมีการพัฒนาที่ล่าช้านะครับทำให้โครงการไม่สามารถเดินไปอย่างมีประสิทธิภาพจนเกิดการหยุดชะงัก แต่ในการศึกษาโครงการแลนด์บริดจ์ชุมพรระนองนะครับในครั้งนี้ ได้นำบทเรียนข้อพิพาทในอดีตจากโครงการที่ได้เรียนในเบื้องต้นนะครับมาประกอบการพิจารณา เพื่อวางรูปแบบการพัฒนาโครงการแลนด์บริดจ์นี้ให้สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในอดีตให้ได้นะครับ โดยมุ่งออกแบบเชิง concept ทางธุรกิจให้อยู่รอดในการ operate นะครับเป็นตัวนำในการพัฒนาโครงการและควบคู่กับการบริหารระบบอัตโนมัติมาใช้นะครับในท่าเรือ เพื่อไม่เพิ่มค่าใช้จ่ายในการยกขนนะครับและการออกแบบในกรอบที่เรียกว่า definitive design นะครับเพื่อเชิญชวนกลุ่มนักธุรกิจและนักลงทุนผู้ประกอบการด้านโลจิสติกส์ ทั้งในและต่างประเทศระดับโลกนะครับมาลงทุนเป็นแพ็กเกจนะครับทั้งในด้านการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและการบริหารธุรกิจการขนส่งโลจิสติกส์ของโครงการแลนด์บริดจ์ทั้ง corridor นะครับซึ่งประกอบด้วยทั้งท่าเรือน้ำลึกทั้งสองฝั่งนะครับที่จะต้องเป็นระบบ automate smart port นะครับ เชื่อมต่อกับมอเตอร์เวย์และเลนเวย์นะครับแล้วก็ pipeline นะครับในการขนส่งเชื้อเพลิงนะครับ จะไม่มีการแยกส่วนการดำเนินการนะครับซึ่งจะทำให้มีการดำเนินการอย่างเป็นมืออาชีพนะครับแล้วจะกัดกระจัดความเสี่ยงของรัฐทั้งหมดครับก็เป็นข้อมูลที่กราบเรียนผ่านท่านประธานวุฒิสภาไปยังท่านสมาชิกครับ
ครับขอบคุณท่านรัฐมนตรีครับ พอดีหมดเวลาท่าน สวัสดิ์ ท่านจะมีอะไรฝากท่านรัฐมนตรีไหมครับ
ครับ ครับเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ นะครับผมสุเรศ จิรัตน์ทิติเจริญนะครับผมมี ต้องขอบคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับท่านศักดิ์สยามชิดชอบนะครับ ที่ตอบกระทู้ถามผมครบทุกประเด็นทั้งเจ็ดคำถามนะครับก็ขอชื่นชมทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับที่ มีวิสัยทัศน์นะครับในการพัฒนาประเทศนะครับแต่ว่าที่คำถามผมก็มีข้อกังวลและข้อห่วงใยอยู่สัก สองสาม ประเด็นนะครับ อย่างที่กราบเรียนแล้วว่าเรามีปริมาณช่องแคบมะละกานะครับประมาณ เก้าสิบ ล้าน ที ยู นะครับปริมาณที่ขนส่ายสินค้าที่ช่องแคบมะละกาผ่านช่องแคบผ่านท่าเรือแหลมฉบัง ประมาณเก้าล้าน ที ยู คือสิบเท่านะครับเรือที่ผ่านในในอ่าวไทยของไทยจริงๆเนี่ยแค่สิบเท่าของช่องแคบมาลากาเพราะนั้นเองเนี่ยต้องยอมรับว่าเราน้อยกว่าไม่ต้องพูดถึงท่าเรือระนองอันนี้ข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่สองนะครับเราจะสร้างท่าเรือนั้นเราจะสร้างยังไงนะครับจะสร้างตามก่อนหน้านี้บทเรียนที่ผ่านมาสามโครงการเราสร้างตามใช้งบประมาณในก่อสร้าง ปัจจุบันนี้โครงการแลนด์บริดจ์ที่ท่านรัฐมนตรีพูดถึงจะส่งเสริม พี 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 ให้ลงทุน นะครับผมมองว่าเราต้องลองความจริงว่าปัจจุบันนี้สายเรือในโลกนี้มีแค่ประมาณใหญ่ๆมีแค่ห้าสายเรือทั่วโลกที่มี market share ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งส่วนใหญ่ผ่านที่สิงคโปร์นะครับจากยุโรปจากตะวันออกกลางผ่านสิงคโปร์ไปยังออสเตรเลียนิวซีแลนด์แล้วก็ในอาเซียนและญี่ปุ่นเกาหลี และจีนนะครับ ดังนั้นเองนะครับการท่าเรือที่จะเรือผ่านนะมันคงจะไม่มีจอดแวะบ่อยๆข้อที่หนึ่งข้อที่สองว่าที่ท่านพูดถึงว่าจากการที่คุ้มค่านะครับ วิเคราะห์วิเคราะห์ว่าจะทำให้ระยะทางการเดินเรือสั้นลงสี่วันนะครับค่าใช้จ่ายสี่ร้อยเหรียญต่อ ที อี ยู นะครับแล้วมีเรือผ่านยี่สิบล้าน ที อี ยู ท่านประธานครับ อันดับแรกที่เรียนถามว่าข้อที่หนึ่งเนี่ยค่าท่าเรือเขาเข้าไปเนี่ยมันมีทั้งเรือทั้งสินค้าไปและกลับดังนั้นเองตอนนี้สิงคโปร์ต้องยอมรับว่าเป็นชุมทางการขนถ่ายสินค้าทางเรือดังนั้นเองถ้าเราแข่งขันเนี่ยต้องดูว่า เรามีตลาดหรือเปล่านะครับเราสร้างถ้าไม่มีตลาดนะสร้างแล้วมันจะมีความคุ้มค่าหรือเปล่าข้อที่หนึ่ง แล้วที่บอกว่าเวลารถสี่วันนะครับถ้าอย่าลืมว่าถ้าเรือเข้าไปที่สิงคโปร์เนี่ยจากยุโรปมาเปลี่ยนถ่ายสิงคโปร์เขาเปลี่ยนสามารถเปลี่ยนถ่ายสินค้าไปศูนย์กลางถ่ายสินค้าไปออสเตรเลียไปจีนไปญี่ปุ่นเกาหลีหรือแม้กระทั่ง มาที่ไทยได้ก็ต้องถ่ายเรือนะครับในเรือลำหนึ่งมาอาจจะมาหลายประเทศเหมือนอย่างตอนนี้เองศูนย์กลางการบินอยู่ที่ตะวันออกกลางที่ดูไบตอนนี้เองที่ทางเรือเนี่ยต้องยอมรับว่าที่สิงคโปร์นะครับเราเองจะแข่งขันได้หรือเปล่า แล้วข้อ อีกข้อหนึ่งนะครับที่บอกว่าท่านบอกว่าแลนด์บริดจ์นั้นรถสี่ร้อยเหรียญท่านต้องเอาเรือมาจอดที่ท่าเรือระนองนะครับต้องเอาเครนยกตู้สินค้าใส่รถไฟ นะครับแล้วก็จากรถไฟมายังที่ท่าเรือชุมพร แล้วก็ยกตู้ใส่ ยังไอยังเรือที่ชุมพรอีกครั้งหนึ่งมันจะเกิดการ double handling ดังนั้นเองผมไม่แน่ใจว่ามันจะทำให้ค่าใช้จ่ายถูกกว่าสิงคโปร์ได้ยังไงสี่ร้อยเหรียญ แล้วจะทำยังไงจะเวลาลดลง กว่าการสิงคโปร์สี่วันนะครับผมว่าตัวนี้เป็นอุปสรรคเพราะว่ามันจะทำให้มีการเกิด double handling ทำให้ค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้น เวลาที่มากขึ้น แล้วตลาดนะครับเราจะแข่งขันกับสิงคโปร์ได้ไงทั้งๆที่เขามีความพร้อมในด้านนี้นะครับก็เป็นข้อกังวลนะครับห่วงใยเพราะว่าโครงการนี้เป็นโครงการขนาดใหญ่ นะครับก็อยากจะให้ดูปัจจัยตัวนี้ว่า ต้องดูปัจจัยทั้งบวกทั้งลบเพราะว่าโครงการขนาดใหญ่สองแสนล้านหรือสองแสนล้านบาทแล้วนะครับแล้วปัจจุบันนี้ประเทศไทยนะครับอุตสาหกรรมที่จะส่งเสริมนะครับการลงทุนก็ดูจากตัวเลขก็ลงทุนน้อยลงนะครับเราสร้างนิคมขนาดใหญ่ท่าเรือขนาดใหญ่เราสร้างได้หรือไม่ รวมทั้งถึงท่าเรือที่ระนองนะครับศักยภาพระนองก็เป็นที่ที่ที่เชิงเขาที่ราบไม่มีที่จะสร้าง ท่าเรือได้เท่าเท่าที่ควร นะครับส่วนฝั่งชุมพรนะครับถ้าเราสร้างท่าเรือลึกก็ใกล้แหลมฉบังจะเป็นการแข่งขันกันเองหรือเปล่านะครับความคุ้มค่าขนาดนั้นขอฝากให้ช่วยพิจารณาอย่าง รอบคอบด้วยครับก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ